สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคย ตอนนี้เราอยู่ในแอป Funny Cash นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสะสมนะสำหรับธนบัตรสีเขียวนะทุกคนสำหรับตรงนี้ตั้งแต่เปิดเกมมาตอนนี้เราสะสมไปแล้วนะอยู่ที่ 490 บาทนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เราจะหาเพิ่มโดยเราจะใช้นะทุกคนสำหรับกุญแจของเรานั่นเอง ตอนนี้เรามีกุญแจอยู่ที่ประมาณ 2 อันแล้วนะทุกคน ตรงนี้นี่ใช้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ กดไปเมื่อกี้เองนะสำหรับกุญแจนะทุกคนที่เรากดไปเมื่อกี้เองนะครับสำหรับการหากุญแจนะ ตรงนี้เราจะได้บวกเพิ่มอยู่ที่ 25 บาทนั่นเองนะครับ เราสามารถทำการหาจากการรับแบบหีบสมบัตินั่นเองนะครับ หีบสมบัติจะอยู่ตรงนี้นะ นี่วิธีการหากุญแจนั่นเอง กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะครับ การหาสำหรับการแย่งนะทุกคนสำหรับหีบสมบัตินั่นเองนะครับ เราได้รับมาแล้วอยู่ที่ 4 เหรียญนะทุกคนที่เป็นกุญแจนั่นเองนะครับ ส่วนธนบัตรก็คือไม่ได้เลยนะ เราสะสมกุญแจไป 4 เหรียญนะครับ เหรียญละน่าจะอยู่ที่ประมาณ 24 กว่าๆนะทุกคนประมาณไม่ถึงอ่ะทุกคนประมาณ10เท่าไหร่อ่ะทุกคนประมาณ 15 เหรียญนะทุกคนประมาณ 15 เหรียญนะ1อันต่อ1ต่อ 15 เหรียญนะครับที่เราจะต้องใช้สำหรับตรงนี้นะครับในการปลดล็อกนั่นเองเราใช้ไป 4 ดอกนั่นเองสำหรับกุญแจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากดคลิกเปิดกันได้เลยนะทำการกดคลิกเปิดนะ ตอนนี้นะครับเราได้รับไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับเงินนั่นเองอยู่ที่ 25 บาทแล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้นะครับก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อย ลืมบอกไปสำหรับใครที่เม้นผมบ่อยๆนะ ลืมบอกไปนะขั้นหน่อยละกันนะสำหรับใครที่เม้นผมบ่อยๆนะใน EP นี้แจกเลยละกันสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะทุกคนสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกใน EP นี้แจกนะ อาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนอาจจะแจกสัก 2-3 วอลแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะทุกคนอย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะนะทุกคนตรงนี้ผมไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยทุกคนสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ดีใจด้วยนะเม้นเป็นคนแรกเท่านั้นนะทุกคนก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะเพียงแค่นี้นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตรงนี้เราได้รับมาเป็นที่เรียบร้อย โดยการหาจากหีบสมบัติตรงนี้นะครับสำหรับกุญแจแต่ละดอกที่เราหามาได้นั่นเองนะก็หาได้มาจากตรงนี้นะ นายมาอยู่ที่ 4 ดอก หลังจากนั้นนะครับมาดูที่ตรงนี้นะครับนี่มาดูที่ตรงนี้นะครับ ก็มารับได้ที่หีบสมบัติด้านล่างนั่นเองนะครับ หาจากตัวด้านบนตัวที่เป็นตัวที่ 1 และเป็นตัวที่ 2 อยู่ด้านล่างนั่นเอง วิธีการรับสำหรับการหาเหรียญนั่นเองนี่ตอนนี้เราได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ การหาเพิ่มของเรากุญแจแต่ละดอกนะจะต้องหาเพิ่มอยู่ที่ 1,200 คะแนนนะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกี่ดอกอะทุกคนเอาลองหาลองดูเล่นๆหน่อยละกันนะทุกคนลองหาดูเล่นๆหน่อยละกันนี่คะแนนนี่คะแนนมีบอกมาแล้วนะ คะแนนมีบอกมาแล้วนะคุณจะได้รับคะแนนปลดล็อก 5-15 คะแนนนั่นเองนะสำหรับการปลดล็อกแต่ละครั้งนะครับก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะเดี๋ยวมาลองคำนวณกันเล่นๆหน่อยละกันนะครับเอาตัวนี้นะ 1,200 นะทุกคน 1,200 ดอกเฮ้ย 1,200 คะแนนนะหาร 5 คะแนนแล้วกันมาดูว่าจะใช้กี่ดอกนะทุกคนเอาหารยาวเลยแล้วกันนะทุกคนหารง่ายๆเลยแหละนะก็ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะทุกคน 240 ดอกนะประมาณนี้ <laughs> โอ้โหเยอะมากๆแต่ถ้าเราได้คะแนนเยอะหน่อยอะทุกคนเยอะหน่อยก็น่าจะใช้ประมาณไม่ถึง50ดอกด้วยซ้ำนะทุกคนประมาณ ถึง100กว่าดอกได้ไหมไม่น่าถึงนะทุกคนไม่น่าถึงนะก็ใช้เยอะพอสมควรอยู่นะประมาณ75ดอกหรือเปล่านะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังจากที่เราได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันสำหรับการถอนของเราว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรอีกไหมนะทุกคนในการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ของเรานั่นเองเราสามารถกดคลิกแรกได้เรียบร้อยแล้วนะนี่สามารถกดคลิกแรกได้แล้วทุกคนจากการหาคะแนนของเราไปเมื่อกี้นะสำหรับการหาธนบัตรสีเขียวจนถึงการถอนนั่นเองนะครับเราก็ได้มาไปเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมและมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่าสำหรับใครที่เล่นมาถึงตอนนี้บอกไว้เลยผมเป็นการถอนครั้งแรกนะทุกคนบอกไว้เลยนะเป็นการถอนครั้งแรกอยู่ที่500 บาทมาดูกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมทำการกดคลิกเบอร์เงินนี่ทำการใส่เบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปได้เลยนะ ทำการกดคลิกถอน ยินดีรับกดคลิกรับเดี๋ยวมาดูมีเงื่อนไขเพิ่มเติมไหมไม่มีนะทุกคนเฮ้ย ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่สะสมมาถึงตอนนี้ก็ดีใจด้วยนะเกมนี้ไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะทุกคนสำหรับการถอนให้เพื่อนดูเรียบร้อยแล้วมาดูว่าเงินจะเข้า True Money Wallet หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้สำหรับการถอนของเราไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมสำหรับการถอนธนบัตรสีเขียวนะครับสำหรับใครที่สงสัยพี่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรไหมไม่มีนะบอกไว้เลยนะก็สามารถถอนได้ปกตินั่นแหละนะสำหรับของผมนะ การชำระเงินเมื่อถึงยอดถอนไม่มีเงื่อนไขอื่นใดนะครับนี่มีบอกมาแล้วนะไม่มีเงื่อนไขอื่นปกติเกมอื่นนะทุกคนที่สามารถถอนธนบัตรออกมาได้จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือ ช่องนี้นะทุกคนหรือแอปนี้นะครับไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมให้เพื่อนๆทำการเล่นอีกนะครับก็ถ้าใครสะสมมาถึงตอนนี้แล้วก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะโอ้โหก็ถือว่าคุ้มอยู่นะก็ลองไปเล่นดูได้นะส่วนระบบเกมนะครับมีทั้งการเชิญเพื่อนนะครับมีทั้งการเชิญเพื่อนที่สามารถสะสมได้สูงสุดอยู่ที่ 34,000 เหรียญนะครับและการเป็น VIP ตรงนี้ก็มีด้วยนะครับสำหรับใครที่สงสัยผมหาธนบัตรสีเขียวมาจากไหนนะครับมีทั้งระบบเชิญเพื่อนนะมีทั้งระบบนะครับที่เป็นหีบสมบัตินะครับก็สามารถทำได้เล่นทั่วไปก็สามารถทำได้ด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกันลองไปเล่นดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะก็ลองไปเล่นดูได้โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ